หมอดูบอกว่าช่วงนี้อ้วนฉิบหายต้องรีบย้ายก้นไป burn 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 <laughs> อันนี้เราแปลมาจากภาษาเกาหลีจริงๆนะครับ ช่วงนั้นที่หนีไปเป็นผีน้อยที่เกาหลีไปเก็บผักเก็บหญ้าก็เลยได้ภาษามานะครับ LaLisard พฤษภครับผมเนาะกับชุดนี้ของเรานะครับ เรามาดูกันครับว่าลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ 17 กันยาจนถึงประมาณ 18 ตุลาจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็มาในชุดที่แบบสวยงามมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ลัคนาราศีพฤษภนะครับผมก็ดาวในเดือนที่ผ่านมา เราย้อนไปดูในเดือนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ว่าในเดือนที่ผ่านมาของคนลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยนะครับคีโอพัตราแปลงร่างมาเป็นลิซ่าเนี่ยนะครับก็มีดาวศุกร์มาตกอยู่ที่เรือนอริ เดือนที่แล้วอาทิตย์ไปตกอยู่ในเรือนพันธุเรื่องบ้าน เรื่องความเป็นช้างเท้าหน้าถูกไหมครับ ดาวอังคาร ดาวพุธย้ายมาตกอยู่ในเรือนของปุตตะการคุย การเจรจา ความกล้า ความขยันเนาะไปตกอยู่ในเรือนของปุตตะอังคารเองเป็นพินทุบาทอยู่ในเรือนนี้ เพราะนั้นเราต้องกล้าเราต้องขยันมากขึ้นกว่าความเป็นพินทุบาทของดาวอังคาร ดาวพุธเองตกอยู่ในเรือนปุตตะเรื่องที่จะต้องคุยเรื่องเก่าๆเพราะดาวพุธเองมันมนนะครับ แล้วก็มาตกท้ายด้วยอาจมีดาวเกตอีกดวงหนึ่งย้ายมาสัตชะเรื่องของคนรอบข้างนะครับ แล้วก็มาดาวศุกร์ดาวศุกร์เองก็มาอยู่ในเรือนของ อลินะครับอลิในเรื่องของการเงินและความรักเป็นถึงเกษตรบดีด้วย โอ้โห 8 กันยาจนถึงประมาณ 3 ตุลานะครับ ช่วงเวลานี้ก็ต้องระวังตัวนิดนึง ระวังในเรื่องของการใช้จ่าย ระวังในเรื่องของการเงินของคุณนิดนึงนะครับ นั่นคือดาวในเดือนที่ผ่านมา เรามาเริ่มต้นในเดือนนี้กันหมอดูบอกว่าอ้วนฉิบหายเนาะต้องรีบย้ายก้นไป burn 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 อันนี้เพลงเขาแปลมาอย่างนี้จริงๆนะ ก็วันที่ 17 กันยาจนถึงประมาณ 18 ตุลานะครับ เป็นดาวอาทิตย์ที่ย้ายจากพันธุย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปุตตะคือบริวารนะครับ อยู่ในเรือนของบริวารละอาทิตย์เป็นปุตตะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพินทุบาท ถ้าเราสังเกตเห็นเมื่อกี้นี้นะครับ ในช่วงของลัคนาราศีมังกรลิซ่าราศีมังกรเองอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพินทุบาทสุภะจำได้ไหมเอ่ยจำได้เนาะถ้าเป็นมังกรนะถ้าเป็นมังกรปุ๊บอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสุภะนะมีดาวพุธก็สุภะสองดวงนี้คือพินทุบาทในตำแหน่งความคิดมากคิดเยอะนะครับ ทีนี้พอมาเป็นลัคนาราศีพฤษภอุ้ยที่นี่เขาเปลี่ยนได้ด้วยเนาะพอมาเป็นพฤษภปุ๊บอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นปุตตะก็มาเป็นพินทุบาทเช่นเดียวกันนะมาเป็นพินทุบาทในตำแหน่งนี้แปลว่า หน้าที่การงานความมีเกียรติความรับผิดชอบไปตกอยู่กับบริวารลูกหลานของคุณหรือตามมาทีหลังมันเรียกว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้มันเสียโอกาสนะเรากลัวว่าช่วงนี้มันค่อยเป็นค่อยไปแล้วถ้ามันเลย18ตุลาไปแล้วมันเข้าสู่เรือนนี้เรือนนี้คือเรือนอรินั่นก็คือมันจะหายไปเลยมันก็จะกลายเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่เนาะแล้วมันเป็นอาทิตย์ที่เป็นนิดด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องรีบไขว่คว้าตั้งแต่ตอนนี้เลยเราก็ต้องรีบไขว่คว้าตั้งแต่ตอนนี้เลยไม่ว่ามันจะเป็นพินทุบาทอะไรของมันก็ช่างเราต้องกระตุ้นให้มันทำงานแล้วมันไปเจอกับใครที่เป็นพินทุบาทอังคารเนี่ยครับอังคารที่เป็นมหาจักรก็มาพินทุบาทอยู่ในเรือนปุตตะเช่นเดียวกันความกล้าความขยันมาตกอยู่ในเรือนของบริวารมาตกอยู่ในเรือนของตามมาทีหลังมันแปลว่าไม่กล้าไม่ขยันหรือมีเรื่องที่จะต้องไปกล้าไปขยันกับบริวารเพราะนั้นมันกลายเป็นเรื่องของบริวารล้วนๆเลยเนาะข้อดีของดาวอาทิตย์นั่นคือเรื่องของการงานความมีเกียรติข้อดีของดาวอังคารนั่นคือเรื่องของความกล้าความขยันแต่ข้อเสียที่มาตกอยู่ในเรือนปุตตะนั่นคือพินทุบาททั้งคู่มันเลยเหมือนกับช้าๆไม่รู้ว่าจะช้าๆได้พาเล่มงามหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเราต้องไปกระตุ้นด้วยอะไรกระตุ้นด้วยเกตที่อยู่ในสาชะนี่แหละนะครับให้กระตุ้นให้มันทำงานใช้ความกระตือรือร้นใช้ความแบบว่าเพื่อนช่วยใช้เกตที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ พันธมิตรของเราหรือเป็นคนที่แบบว่ารู้ใจของเราได้ไหมเป็นกัลยาณมิตร มากระตุ้นให้ ปุตตะมันทำงานอ๋อเข้าใจจุดนี้นะครับดาวพุธเองอย่างที่บอกครับอยู่ตรงนี้มานานเป็นถึงเกษตรบดีแล้วก็มหาอุดจนถึงประมาณ30ตุลา3ดาวเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยในช่วงเดือนนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นพุธคือเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารพุธมมนแปลว่าเรื่องของการคุยเรื่องเก่าๆมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีพฤษภจะมีเกณฑ์ที่จะทำสัญญากับเรื่องเก่าๆได้ไหมได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้รับการตกลงทำสัญญาอย่างบางคนที่แบบว่าคีโอพัตตารอบ้านอยู่เนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ผ่านเดือนนี้ไปนู่นไปเดือนนี้เลยนะไปเป็น18เลยเพราะนั้นต้องเอาให้ได้ในเดือนนี้นะครับแล้วมันมีอะไรอยู่มันมีตีโกนตัวนี้อยู่เป็นตีโกนส่งเสริมเห็นตีโกนตัวนี้ไหมครับตีโกนที่เข้าสู่ลัคนานะครับตรงนี้เรียกว่าตีโกนส่งเสริมมันมี18อยู่นั่นคือการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงการทำสัญญาคนลัคนาราศีพฤษภเองช่วงนี้ราหูทับเขาอยู่เนาะของดำมันทับเขาอยู่ประมาณนี้แต่ว่าเป็นราหูนิดคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเชื่อคนง่ายหูเบาตรงนี้ถ้า เว้นได้นั่นคือดีนะครับเสร็จแล้ว8 1เจอกันนั่นคือการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลง48คืออารมณ์ปรวนแปร38คือธาตุลมนั่นคือการไปตามน้ำตามลมนะครับ87ก็คือเรื่องของความยิ่งใหญ่17ก็คือเรื่องของคู่ธาตุไฟ37ก็คือเรื่องของคู่ศัตรูใช่ไหมความบาดหมางโอ้โห47คือเรื่องของการที่คุยเรื่องผลประโยชน์ คุณคิดว่าดาวทำตีโกนกันขนาดนี้แปลความได้เยอะขนาดนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อยู่ช่องนี้เราต้องรู้จักดวงดาวนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นตีโกนส่งเสริมแบบนี้แปลว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ใช้1 4ใช้1 7 8 4การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่ได้มาจากการคุยเรื่องของผลประโยชน์แล้วกล้าคิดกล้าทำแบบอังคาร พุธเนาะแล้วก็บางทีมันอาจจะมีความขัดแย้งเป็น4 7 3เกิดขึ้นได้แต่มันก็มีความรวดเร็วในการที่จะปรับตัวให้ได้เหมือนกันเพราะ4มันคือเกษตรบดีและมหาอุดแม้ว่าจะมนอยู่ในตรงนี้ก็ตามนะครับ4คือการปรับตัวคือการวางแผนเนาะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของผลประโยชน์โดยใช้ความกล้าหาญและการปรับตัว ให้รวดเร็วนี่คือการแปลความดาวทั้งหมด5ดวงออกมาในทางที่เป็นบวกแล้วถ้าเราแปลความในทางที่เป็นลบล่ะ แปลทางในความที่เป็นลบคือคนลัคนาราศีพฤษภมีการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ที่ปรวนแปรรวดเร็วเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็ไม่อยากบางทีก็เพราะว่าเป็นเพราะปากของเรา ได้ไหมได้นี่คือข้อเสียนะครับการที่เรามี48ถึงไหนถึงกันใช่ไหมเชื่อคนง่ายหูเบาบางทีอารมณ์เราปรวนแปรเฮ้ยคนนู้นมาพูดทีบริวารมาพูดอย่างนี้ที คนนี้มาพูดอีกอย่างนี้ทีเราก็มีความที่แบบว่าเกตอยากจะช่วยคนรอบข้างมันก็เลยทำให้เราอารมณ์ปรวนแปรเอาไงดีวะ นี่คือความเป็นข้อเสียของตีกลนี้เพราะนั้น วันนี้เราทำนายทั้งบวกและลบให้คุณได้เข้าใจนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเองอยู่ในเรือนกัมมะก็เหมือนเดิมเนาะอยู่ในเรือนกัมมะนวางเขาไปอยู่ในเรือนของอะไรอยู่ในเรือนของอลิก็ผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยกินแหนงแข็งใจกันเท่าไหร่มนุษย์ยูอยู่ในเรือนวินาศย้ายมาอยู่ในปัตตนิ มาวุ่นวายเป็น50ผู้ใหญ่เก่าๆมาวุ่นวายกับเราได้ไหมได้ดาว8ของตัวเราเองไปอยู่ที่เรือนอลิแล้วก็ปัตตนินี่ไงอย่างที่บอกว่าเรื่องวุ่นวายเรื่องค้างคาใจมาเป็นอลิเป็นเรื่องของการเดินทางเป็นเรื่องของการนัดหมายคนแล้วไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้ดาวเสาร์อยู่ในเรือนสุภะมาเป็นลาภะให้เราเพราะนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ลาภใหญ่อย่างที่บอกนั่นแหละนะครับนี่คือการแปลความทั้งหมดนะไปต่อที่ในเฟสที่2กันในเฟสที่2เองนั้นคือเรื่องของดาวพฤหัสที่ย้ายจากกัมมะย้ายเข้าสู่ในเรือนของสุภะนะครับจากที่เขาอยู่ในเรือนของการทำงานผู้ใหญ่สนับสนุนบางทีผู้ใหญ่ก็มน เนาะเพราะมันเป็นดาวพฤหัสที่มนอยู่ในเรือนกัมมะบางทีผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมาช่วยเหลืออะไรเราเลยอะไรประมาณเนี้ยพอพฤหัสย้ายมาสุภะแล้วมันน่าจะเป็นความสุขความเจริญถูกไหมครับแต่มันมาเป็นปุตตะเราแสดงว่าผู้ใหญ่คนนี้มาเป็นบริวารให้เรานะครับแล้วเขาเป็นพฤหัสที่พักแล้วเป็นนิจนั่นคือเจรจาไม่เข้าหูหรือว่าเป็นคนที่ชอบทำผิดระเบียบถ้าเรามองกลับไปลองย้อนกลับไปซิคนลัคนาราศีพฤษภเมื่อประมาณพฤศจิกาปี 2563 จนถึงประมาณมีนา 2564 ตอนดาวพฤหัสย้ายเข้ามาใหม่ๆเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างมันก็จะคล้ายๆกันแต่อำนาจของมันอาจจะเบาบางลงเพราะว่ามันเป็นพฤหัสที่พักนะครับตอนที่มันย้ายเข้ามานะตอนนี้เราทำนายแล้วย้อนกลับไปให้คุณคิดด้วยนะอยู่ช่องนี้จะต้องจำดวงดาวให้ได้นะว่าเมื่อตอนพฤศจิกาปี 2563 ดาวพฤหัสย้ายจากมรณะเข้าสู่ในเรือนของสุภะใหม่ๆเป็นดาวพฤหัสที่เดินองศาตั้งแต่1ไปจนถึง30นะครับแบบรวดเร็วเลยนะเป็นดาวพฤหัสเสริฐนั่นหมายความว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณเกิดความสุขความเจริญได้ตำแหน่งได้อะไรขึ้นมาหรือเปล่าแล้วก็มันก็มีความขัดแย้งด้วยว่ามีผู้ชายที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยเหลือคุณแต่อาจมาเจอกับดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนอยู่ตรงนี้ก็เลยมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้คนนึงสนับสนุนอีกคนนึงไม่สนับสนุนได้ไหมหรือเกิดความคิดที่เหมือนกับหวาดระแวงในชีวิตขึ้นมาได้ไหมประมาณช่วงนั้นนะครับหวาดกลัวไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยในช่วงของพฤศจิกาปีที่แล้วจนถึงประมาณมีนาพอดาวพฤหัสย้ายขึ้นมาเป็นกัมมะมันโล่งออกไปละกลายเป็นผู้ใหญ่มาสนับสนุนในเรื่องของการงานเราแต่อย่างที่บอกเขาว่าพฤหัสมันเป็นพฤหัสมนนะครับมันก็เลยอาจจะต้องให้เราเนี่ยต้องไปกระตุ้นให้ผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเอ็นดูเรานะช่วยเหลือในเรื่องของการงานเรื่องของตำแหน่งต่างๆของเราตอนนี้ดาวพฤหัสย้ายกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับ28กันยาจนถึงประมาณ8พฤศจิกาย้ายมาพักเพราะนั้นมันจะเหมือนกับพฤศจิกาปีที่แล้วแต่อำนาจมันเบาบางลงเพราะว่ามันอาจจะแบบพักเหนื่อยอะไรประมาณนี้แต่ถามว่ามันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นไหมมีเพราะว่ามันมีเกตอยู่ในเรือนของสัจชะอยู่ด้วยแล้วมันทำตีโกนทีนี้ตีโกนตรงนี้จะสมบูรณ์ขึ้นเห็นไหมครับเยอะตอนเดือนนี้ตีโกนเยอะจตุสไดก็มีตีโกนแบบนี้เราก็เรียกว่าตีโกนส่งเสริมจากช่วงที่1เรายังไม่มีดาวพฤหัสย้ายเข้ามาใช่ไหมเราบอกว่าให้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเราเราให้เราไปขอร้องใช้ความกล้าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อาจจะยังไม่ชัดตอนนี้ในเฟสที่2มันจะชัดเจนมากขึ้นเพราะว่า1578อยู่ตรงนี้แล้วทำตีโกนกัน1578 157คือก๊กศักดินา 3 7 8 คือก๊กโจรใช่ไหมครับ2 4 5 6 ยังไม่เจอกันเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่มีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนคุณเพื่อการคุยเรื่องของผลประโยชน์โดยที่คุณจะต้องกล้าคิดกล้าทำและก็ปรับตัวให้ได้เห็นไหมมันก็จะตีความมากขึ้นด้วยดาวพฤหัสที่ใส่เข้ามาคล้ายๆเกมฮอลลีวูดไนท์เลยเนาะที่แบบว่าต่อให้ยาวขึ้นต่อให้ยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะพอมันมีดาวพฤหัสย้ายเข้ามาปุ๊บมันก็คำทำนายมันก็ยาวขึ้นนะครับต้องให้พฤหัสต้องให้เกตคอยช่วยเหลือคุณเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งการงานได้ทีนี้ถ้าเราแปลความแบบลบบ้างล่ะลบมันก็คือ57นั่นคือความขัดแย้งเกิดความขัดแย้งขึ้นแบบทันทีทันใดได้ไหมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของคุณการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของคุณทำให้เกิดความไม่ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ไหมได้นี่คือการตีความแบบนี้ดูไม่ค่อยแรงเนาะ แต่การไม่มีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหามันก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะนั้นต้องใช้สติในการแก้ไขปัญหาถือว่าในช่วงที่2นั้นถือว่าดีดาวเข้ามาครบองค์ประกอบกันเสร็จแล้วไอ้จตุสไดนี้มันคือจตุสไลอะไรจตุสไดนี้คือเรียกว่าจตุสไดสังหารนะครับจตุสไดสังหารมาจากสะชะมาอลิแล้วก็มาสุภะแล้วก็ไปวินาศนะครับเพราะนั้นจตุสไดสังหารเนี่ยมันก็อาจจะแปลว่ามีความ มีศัตรูในเรื่องของการเงินและความรักเกิดขึ้นมาทำให้จิตใจเรามัวหมองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับได้อยู่เหมือนกันหรือเป็นเรื่องของปัญหาของเรื่องของการเงินเนาะเราขัดสนเรื่องของการเงินเลยจะต้องไปหาคนไกลที่เป็นเพื่อนมาคอยช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงินได้ไหมได้นะครับได้อยู่เหมือนกันจะตีความแบบนี้ก็ได้ถ้าจะตีความเป็นบวกก็ต้องเป็นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมันมาไม่ครบไงมันกลายเป็น มันไม่ครบอ่ะเพราะว่ามันเป็นแค่5 7แล้วก็เป็น9นั่นก็คือต้องถ้าตีความเป็นบวกมันไม่บวกแหละ มันไม่บวกเลยเพราะว่า5 7มันเป็นคู่ศัตรู7 6ก็เป็นคู่ศัตรูแล้วอยู่ในอริแล้วอยู่ในสุภะด้วยแสดงว่าเรื่องบางเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องที่ดีไม่ควรนำเข้ามาสู่ในชีวิตของเรา เข้าใจไหมใช่ไหมครับการช่วยเหลือเพื่อนบางคนแล้วนำความทุกข์เข้ามาให้เราทำให้เราสูญเสียเรื่องของการเงินนั่นคือทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ทำให้เราวินาศตามไปด้วยนั่นคือย้อนกลับมาที่ราหูทับลัคนานั่นคือการค้ำประกัน นะครับ การไปค้ำประกันใครทุกวันนี้ เนาะประมาณนี้ก็แล้วกันอ่ะนะไปต่อที่ในช่วงที่3กันวันนี้เราคุยกันแบบเห็นชัดๆไปเลยนะครับบอกคุณไปเลยเรื่องข้อเสียเรื่องข้อดีของดาวที่ทำตีโกณและจตุสดายกันจะได้เข้าใจไอ้ความหมายของดาวแต่ละดวงเนี่ยคุณเข้าใจอยู่แล้วอยู่ช่องนี้เก่งอยู่แล้วนะครับพอมาดูในช่วงที่3เนี่ยนะดาวศุกร์เองย้าย3ตุลาจนถึงประมาณ31ตุลาย้ายเข้ามาเป็นประในเรือนของปัตตนิอย่างที่บอกครับศุกร์คือเรื่องอะไรเอ่ยศุกร์คือเรื่องของการเงินเรื่องของความรักจากที่เขาอยู่ในอริและเป็นเกษตรบดีมันไม่ดีเลยมันเป็นเกษตรบดีที่เสีย2เท่าแต่มันย้ายเข้ามาปัตตนิแต่มันเป็นปะแสดงว่ามันน่าจะดีขึ้นแต่ไม่ได้ดีขึ้นมากมายนะครับไม่ได้ดีขึ้นมากมายแบบสุขปกติสุขคือการเงินและความรักสุขปะนั้นคือทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องความรักแล้วถามว่าถ้ามีคนเข้ามาติดพันคุณตอนนี้คิดว่าจะเอาไหม เพราะสุขมันมาปัตตานีมันมาในตำแหน่งของคู่ครองมันมาในตำแหน่งของหุ้นส่วนหุ้นส่วนของอะไรหุ้นส่วนของการงานหุ้นส่วนของชีวิตได้หมดแต่มันเป็นสุขปะทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องความรักเมื่อมันมาอยู่ตรงนี้ควรมีไหมไม่ควรมีนะครับควรจะให้สุขเนี่ยมันย้ายมาอยู่ตรงนี้ดีไหมมาเป็นลาภะมันมาเป็นมหาอุด มันน่าจะแบบดูสมหวังดูแบบว่าโอเคเซฮัลโหลมากกว่าใช่ปะเพราะนั้นสุขย้ายเข้ามาเป็นปะในเรือนของปัตตานีถ้ามีใครมาจีบคุณก็ดูกันไปก่อนเพราะว่า6มากับ7ด้วยเนาะเนาะหนูชื่อแนนมากับนุ่มเนี่ยมากับพลอยประมาณนี้เนาะประมาณนั้นเนาะแล้วก็แล้วทำไมเมื่อกี้คุณบอกว่าอ้วนแล้วต้องไป burn ล่ะอ๋ออ้วนก็ไป burn นี่ไงเพราะ4มันมนอยู่ในเรือนของปุตตะ4แปลว่าอ้วน4แปลว่าการกินอยู่ในเรือนปุตตะเนาะน้องลิซ่าก็เลยบอกว่าต้องรีบไป burn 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 อะไรประมาณนี้เพราะหมอดูเขาทักว่าจะอ้วนขึ้นนะครับดูหน้าครับเนาะอ่ะดาวศุกร์ย้ายเข้าปัตตานีการเงินและความรักย้ายเข้ามาแต่ว่าเป็นปะอย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจอาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาได้ไหมได้ตอนนี้4 5 6อยู่รวมกันละก็เป็นเรื่องของอะไรเอ่ยเขาเรียกว่าก๊กเศรษฐีแต่4มันมน6มันปะ5มันนิด <laughs> มันไม่มีตำแหน่งดีเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินของคุณอาจจะได้จริงแต่ว่าได้ในแบบไหนรวยจริงเนาะแต่รวยในแบบไหนก็ต้องดูกันไปนะครับ1 5 7 8ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับถือว่าเป็นการทำตีโกนแล้วมีโยกหน้าโยกหลังดาวเจอกันทั้งหมด 8 ดวง แล้วถ้าเอาจันทร์มาสะท้อนวันไหนวันไหนเข้า นั่นคือครบ 9 ดวงยกเว้นมนุษย์ยู ซึ่งมนุษย์ยูเองมีนวางมาอยู่ในเรือนปัตตานีอยู่แล้ว 10 ดวงเลย จริงๆเดือนนี้เป็นเดือนที่การทำนายเนี่ยมันเหมือนกับแตกสาขาออกไป มันทำนายได้มากมาย ทำนายอย่างที่ผมบอกเดือนนี้ก็เลยต้องทำนายแบบทั้งบวกและลบในความหมายให้คุณเข้าใจเนาะเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้ามา มันก็ทำเนี่ยโยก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 เข้าหากันทำตีโกนเข้าหากัน แล้วโยกเข้าหากันเงิน แล้วโยกเข้าหาสัจชะนะครับ มนุษย์ยูมีนวางมาอยู่ในเรือนของปัตตานีอีก 80 จริงๆกลายเป็นแบบว่าดื้อบางทีแบบว่าเฮ้ยไม่คิดว่าดาวศุกร์มันจะดีแต่ในความคิดความรู้สึกของคุณเอง ตัวเองอะดื้อคนพฤษภก็เป็นวัวอยู่แล้ววัวมันก็ดื้ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอมันมีอะไรที่แบบว่าจุดเล้าที่เข้ามา ระวังไว้นิดนึงแล้วกัน เราก็จะดื้อแล้วเรากลายเป็น 86 ก็คือเหมือนกับมัวเมาลุ่มหลงอะไรประมาณนี้นะครับ นะตรงนี้ก็คือคำเตือนนะครับ เพราะนั้นมีความรักตอนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การเงินตอนนี้ย้ายเข้ามาจากเรือนของอลิเข้าปัตตานีถือว่าดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้มากเท่าไหร่ ก็ยังต้องจัดการเรื่องของการเงิน ไม่ต้องทำนายเรื่องของการเงิน คุณก็รู้อยู่แล้วว่าสถานะทางเศรษฐกิจตอนนี้เป็นอย่างไรเพิ่งล็อกดาวน์มา เดี๋ยวดีไม่ดีดูตามดวงเมืองแล้วเมฆอยู่ตรงนี้ 1436 มันอาจจะล็อกดาวน์รอบที่ 5 ก็ได้ ใครจะไปรู้ เพราะนั้นอย่าเพิ่งใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับ นี่คือคำเตือนเนาะเพราะนั้นเกณฑ์ของคนลัคนาราศีพฤษภเดือนนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้การเปลี่ยนแปลงงาน มีเกณฑ์ที่จะต้องคุยกับบริวารมากมายช่วยเหลือบริวารนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้อง ได้เจอคนบางคนที่เข้ามา อย่าลืมเรื่องของการค้ำประกันนะ ตรงนี้ระวังไว้ ดาวไม่ได้เสียมีมนุษย์ยูดวงเดียวที่เสียนะครับ ก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของผ้าห่อศพ เรื่องของยารักษาโรคเรื่องของศพไม่มีญาติอะไรแบบนี้ลงศพได้ไหมได้ ไปดูในเรื่องของไพ่กันในชุดของ DarkwoodTarot นะครับ การงานของคุณคือ Queen of Cup เขาบอก Queen of Cup เนี่ยคือราชินีแห่งถ้วย นางเองเป็นคนที่แบบว่าเจรจาต่อรองทุกสิ่งทุกอย่างได้ นางเองเนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าฉลาดนะครับ เป็นคนฉลาดแล้วก็รู้ดีไปหมดเลยนะครับ ในหนังสือเองเนี่ยบอกว่า Queen of Cup เนี่ยเดี๋ยวหาให้ดูคืออะไร คือในชุดนี้ผมว่าเขาแปลความดีมากเลยนะครับ ดีมากเลย เขาบอก Queen of Cup ของชุดนี้เขาคือใครเอ่ยยังหาไม่เจอ คือ Empath ครับผมเป็นคนที่เอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็น The Empath คือเป็นคนที่เอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับราชินีที่ถือถ้วยแล้วก็เอานิ้วจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยเพื่อที่จะอยากรู้ว่าในน้ำนั้นมีอะไรการเคลื่อนไหวของทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ตรึกตรองทุกสิ่งทุกอย่าง เธอ strong มาก แล้วเธอก็คือเป็นคนที่แบบรู้สึกดีเนาะเพราะนั้นในเรื่องของการงานของคุณเองเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าคุณเป็นคน empath นั้นก็คือเป็นคนที่เอาใจใส่ต่อบริวารลูกหลานของคุณ นะดูแลเขาแล้วคุณเองก็อาจจะต้อง เอาใจใส่ต่อในเรื่องของการงานของคุณด้วยเพราะหนึ่งอยู่ในเรื่องของปุตตะนั่นเองในเรื่องของการเงินครับในเรื่องของการเงินเขาบอกว่าเป็น Eight of the Pentacle คือ8เหรียญ8เหรียญเนี่ยคือ งานใหม่ตำแหน่งใหม่ เนาะนางไม้เนี่ยนะโผล่มาจากในหลืบไม้เนี่ยเพื่อที่จะมาหยิบเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ตรงเดยาร์เนี่ยมันก็บอกเลยว่านางไม้ตนนี้นะครับคือได้งานใหม่ตำแหน่งใหม่นี่ไงครับ8157นะครับเพราะนั้นขอให้ได้ตามไพ่และตามดวงดาวนะครับไปต่อที่ในเรื่องของความรักความรักของเธอเป็นอย่างไรความรักของเธอเป็น Two of Swords นะครับคืออาจจะแบบว่าเป็นผู้หญิงที่ถูกปิดตานะครับแล้วก็มีเงาของต้นไม้เข้ามาดูแล้วแบบว่าโอ้ดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วพอส่องเข้าไปเอาน้ำใส่กะโหลก ชะโงกดูเงาไม่ใช่สิครับก็คือมันเป็นลักษณะของเงาสะท้อนลงไปจริงๆแล้วมันไม่มีต้นไม้มันไม่มีเงาอะไรเลยแปลว่าคุณเองเป็นคนที่กลัวในเรื่องของความรักเนาะในเรื่องของความรักเองคุณไม่กล้าที่จะขยับขยายอะไรในตอนนี้เพราะคุณรู้สึกที่จะกลัวเหมือนกับน้องคนนี้แหละที่นั่งอ้าขาอยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มีเงาไม้เงาปีศาจเข้ามานางก็ถือดาบที่จะแบบอย่าเข้ามันนะอย่าเข้ามันนะอย่าเข้ามันนะ อะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆแล้วคิดไปเองว่าความรักเป็นสิ่งที่ไม่น่าสนใจแต่พอมาดูจากดาวปัตตนิอลิเข้าปัตตนิก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละเนาะก็อย่าเพิ่งมีความรักเลยนะครับอยู่กันต่อไปในเพจนี้นะครับแล้วก็ไปดูในเรื่องของสุขภาพสุขภาพเองเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Knight of the Pentacle นะครับผู้ชายคนนี้เป็นอัศวิน เหรียญอัศวินเหรียญเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบโอ้โหแบบจดจ่อ concentrate กับการที่จะเอาเหรียญชูขึ้นมาแล้วก็ นกเนี่ยเป็นโอที่แบบว่าเป็นนกคู่ที่แบบเป็นเรื่องของปัญญาเพราะนั้นเขาเองเนี่ย เป็นคนเฉลียวฉลาดถูกไหม Knight of the Pentacle เป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นคนที่แบบว่าวางแผนแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงนะครับเพราะนั้นเขาจดจ่อในเรื่องของสุขภาพแสดงว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่รักษาดูแลในเรื่องของสุขภาพของคุณได้นะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะแล้วก็ไปสุดท้ายคือเรื่องของ คำอธิษฐานครับอ่ะให้เวลา 1 2 3 อธิษฐานว่าอะไรคำตอบออกมานั้นคือ The World ครับ ถือว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานตะกี้นี้ ต้องประสบความสำเร็จนะครับ เพราะ The World นางคนนี้ออกมาลอยขึ้นบนฟ้ามีคทาสองคทานะมีสารพัดสัตว์ 4 ตัวนี้แทนดินน้ำลมไฟ หรือแทน 4 ราศีที่อยู่รอบนะครับ เพราะนั้นถือว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานขอให้ประสบความสำเร็จตามหน้าไพ่นะครับ นี่คือลัคนาราศีพฤษภนะครับ สวัสดีครับ